ขอคำเดียว ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันบอกลาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วสาวก็หัวใจแตกลาเป็นตำนานเอาเดียว ก็เดินสู่เอาใจไปหาผู้เจ็บ เจ็บน้ำตาไหลของใจจังบ่แลบ่เลียวต้องชอบ ใจมันบอกเดียวทางเจ้าของคำเดียว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือสักครั้งหนึ่งครับผม ภาคกลางก็ดีอีสานก็ได้ นะครับผม
พอได้นะคะพอได้นิดหน่อยค่ะ
พอได้เนาะนะครับ
มั่วเล็กๆน้อยๆค่ะพอหลายๆไปนะคะดำน้ำ
<laughs> ไม่มั่ว แม่กลับไม่ได้หรอก
อ่า
<laughs> วันนี้
แจกเสื้อใช่ไหมคะ
มีรางวัล
ใช่ค่ะวันนี้เรามีรางวัลเหมือนเดิมนะคะทุกๆงานเลย
เหมือนเดิม ครับผม
วันนี้ขอแจกเสื้อนะคะ
กี่สิบตัวเนี่ย
โอ้โห ตัวเดียวพอค่ะ
โอ้โหนี่ชิงดำกันเลยนะคืนนี้นะ
ใครไม่ได้ก็ซื้อเอาค่ะ
เหมือนเดิมนะครับผมเอาตังค์มาแลกกัน
เดิมนะคะ
นะครับ มายังฮะเสื้อมายังฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยววิ่งไปซื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม
ขออนุญาตวิ่งไปสักนิดหนึ่งนะคะ
เอาเล่นก่อนเลยเดี๋ยวเสื้อมา
อ๋อเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวร้องเพลงก่อน
วันนี้มีเกมอะไรฮะ
วันนี้มีเกม
หนึ่งเดียวเลยเด็ดๆเอาเกมแบบเด็ดๆเลย
เป็นอะไรคะ
วันนี้ตัวเดียวใช่ไหม
อ๋อหมายถึงแจกเสื้อใช่ไหมคะ
เอาเราคนวงการนะจริงๆนะเอาสำเนียงเราน่าจะรู้เรื่องกันนะ
ยังไม่ค่อยรู้ใจ
<laughs> โอ้วันนี้สีฟ้า นะครับผม
ค่ะ อ๋อนี่นะคะมาแล้วมาแล้วนะคะสีฟ้าเปลี่ยนสีแล้ว
มาแล้วมาแล้ว XL นะครับผมใครใส่ S M L ไม่ได้นะครับต้องให้
โอ้ นะ
XL เท่านั้นนะ
ถามคำถามดีกว่าค่ะพี่ปิง
มีเกม มา คำถามอะไรฮะ
พี่ปิงต้องช่วยหนูดูนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยเยอะมากๆเลยว่าพี่ปิงต้องช่วยหนูดู
โอ้งานที่แล้วก็เกลียดไปทั้งงานทีนึงแล้ว
ว่าใคร
รักกูคนเดียว
ยกมือคนแรกนะคะ
โอ้โห
พร้อมไหมคะแม่แม่
ผมละห่วงด้านข้างอย่างเดียว
พร้อมไหมคะ
ด้านหน้ามันก็เท่าไหร่ด้านข้างเนี่ย เวลานั่งเดี๋ยวลงไม่ได้
ค่ะ
เพราะปิดบันไดไว้หมดแล้ว อ่ะ
คำถามถามว่า
ว่าอะไรฮะ
หนู ต้นข้าวนะคะ เรียนอยู่ ชั้น มอะไร
ใจเย็น
มอะไรจ๊ะ ยังไม่ทันถามนะคะ ยังถามไม่จบคำถามนะหนึ่งอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะคะ
มีทับไหม
ม.5
ถ้าม.1 มันจะง่ายไปมีทับไหม
มีค่ะมีทับนะคะ
เออเราจะรู้ถึงขนาดนั้นกันไหมอ่ะ
เดี๋ยวเขารู้ว่าหนูเรียนไม่เก่งนะคะ
เออไม่เป็นไรก็เขาไม่รู้หรอก
อยู่
เอาทับด้วยใช่ไหม ลองดู
เขาจะรู้กันไหมมันจะยากไปไหมลองดูก็ได้นะคะ
เดี๋ยวลองดูเอาทับด้วย
ยากเขาบอกไม่เอายากไป
เอ๊ะคนอื่นอาจจะรู้ก็ได้ <laughs> ลองดูก่อนเผื่อเอาทับด้วยแล้วกัน
เอาทับด้วยลองดู
เอามือจับหู
เอามือจับหูนะคะเอามือจับหู
อย่าดึงหูเพื่อน
หนู
เอาไหม
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทับอะไรคะ
ยังไม่ได้นับเลย
อ๋อไม่ใช่ค่ะยังลืมนับเลย
ใช่นี่จะเอาคำตอบซะแล้ว
พี่ปิงนับนะพี่ปิงนับ
อ่ะ
โอ้ยวันเกิดง่ายนะคะวันเกิดง่าย
เกิดง่าย ไม่เอาที่จะเอาสิ่งที่เรารู้มาให้เขาถามสิ
ถ้าวันเกิ ดนะคะพี่ปิงก็ตอบได้
ใช่
ลองตอบดูค่ะ
13
เฮ้ย13
13เดือนหน้าเตรียมตัวเลย
13ข้างหน้านะคะอ้าวพี่ปิงนับ
อ่ะหนึ่ง
มั่วๆสุ่มๆกันนี่แหละค่ะ
อย่าเพิ่งยกนะครับผมอย่าโกงกันนะฮะสอง สอง
สองแม่สอง
เล่นเหมือนไม่รีบนะพวกเราแล้ว
ดู
สาม
โห ข้างหลัง หนูจะไม่บอกใครนะคะว่าหนูอยู่ทับ19
โอ้โห เอา
นับใหม่
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย คนนู้นค่ะคุณลุงคุณพ่อเสื้อขาวๆ
ขาวไหนอ่ะ
ที่ใส่แว่นลุกแล้วลุกแล้ว
แม่พ่อที่ไหนล่ะ
อ้าวคุณแม่เหรอคะ
เออแม่
โอ้คุณแม่ผมสั้นๆเท่ๆหนูก็นึกว่าคุณพ่อ คุณแม่นะคะขออนุญาตนะคะคุณแม่ หนูจะไม่บอกใครนะคะว่าหนูอยู่ทับอะไรนะพี่ปิง
อ่า
19หนูอยู่ทับอะไรคะแม่
19
ถูกไหมคะ
มออะไรฮะ
เขาบอกว่าไม่ถูก มอะไรนะ
ม.1 ค่ะ
ทับ
ทับ19
ถูกต้องนะคะเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยค่ะ
โอ้โหต้องเสียใจแทนแม่ด้วยเพอแม่มีใส่แล้ว
ทำไมคะ อ้าว ไม่มีใส่
ขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะขอ
ขอให้คุณแม่เรียนเก่งๆนะจ๊ะ บางทีอาจจะเรียนกศนอยู่นะ
อะไรนะ อ๋อค่ะเป็นไปได้นะคะ พี่ปิงนะ เดี๋ยวฟังเพลงเร็วๆสักหนึ่งบทเพลงค่ะพี่ปิงค่ะเดี๋ยว หนูเล่าให้พี่ปิงฟังนะคะ
ว่ามาเลย
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าดวงตาดวงใจนะคะพ่อแม่
เออ
แล้วมีพี่ๆศิลปินเนี่ยที่เขาเป็นศิลปินระดับประเทศเลยนะคะ
อ่า
หนูรู้สึกขอบคุณมากหนูรู้สึกดีใจมากที่เขาเอาเสียงเพลงของหนูอะเพลงนี้ที่หนูร้องไปเล่นในสื่อ
นี่
TikTok เต็มเลยนะคะ
ครับ
มีใครบ้างไหมคะพี่ปิง
รู้ไหมครับ
หนูรู้
ว่ามาคนแรกเลยผมเห็นแล้วแหละ
พี่อิงฟ้า
นี่พี่อิงฟ้า
ใช่ค่ะแล้วก็มีพี่จ๊ะอาสยามพี่จ๊ะนะคะ
นี่ พี่จ๊ะ
แล้วก็พี่ข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะ
นี่ก็ศิลปินดา
ใช่แล้วก็ที่หนูดีใจมากเลยพี่โจอี้ค่ะ
ใครฮะ พี่โจอี้ภูวสิทธิ์
ใช่ ใช่ใช่ค่ะที่ร้องหน้าทอง
นี่ ณหน้าทอง
ใช่ไหมคะ
อ้าวไม่ใช่จัดออฟหน้าทอง ไม่ใช่คนละหน้าทอง
ค่ะ มาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่า
ดวงตาดวงใจจ้า ลุกขึ้นมาเต้นกันได้นะคะหน้าเวทีโล่งมากเลย ช่วยหนูร้องด้วยนะคะ จะหลับตาใจไม่อาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียงสะท้อนอะไรยังติดตามทำยังตรึงใจกับผู้เราเคยรักได้แสนซาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันทั้งดีและมีค่ารักเธอตามดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียงสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉัน ใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอ